แกะของก่อนนะ เรามาแกะของกันนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ ให้เห็นรายชื่อไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะผิดกฎของ TikTok นะครับ เห็นก่อนได้ก่อนนะครับ เพื่อนเห็นก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ก็คือนะครับ แบงค์นะครับ แบงค์นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีแบงค์อะไรบ้างนะครับที่ส่งเข้ามาขายกันนะครับ มีแบงค์นะครับ 5 บาทนะครับ 1 ใบนะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ 10 บาทนะครับ 1 ใบนะครับ แบงค์20 บาทนะครับ 1 ใบนะครับ แบงค์50 บาทนะครับ 1 ใบ แบงค์100นะครับ 1 ใบนะครับ แบงค์60 1 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ โอเค ตามด้วยเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับ 1 เหรียญนะครับ แล้วก็นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญ5 บาท พญาครุฑนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือของที่ส่งมาขายกันนะครับ สนใจยังไงก็ทักกันมาเลยนะครับ